ทองแดงขาดกุดตรงนี้ช่างโห้จะต่อได้ไหมตามมาเป็นกำลังใจให้กับช่างโห้กันครับ
แกะเชือกออกให้หมดเลยนะแกะเชือกออกให้หมดเลยนะครับ ก็ นะจับหัวมันไว้นะหัวมัน ทำให้มันนิ่มนะ นะทินเนอร์ราดแล้วก็บี้นวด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 ให้มันนิ่มนะครับ ดึงพยายามหาดึงแล้วก็ดูว่า บริเวณเนี้ยมันจะขยับนะฮะตรงไหนมันขยับเนี่ย นี่เริ่มมีขยับทางด้านนี้แล้ว เนี่ยเพื่อนเห็นไหมเห็นรอยขยับไหม นี่ครับเริ่มแล้วว่าเราอยู่ตรงเนี้ย ขี้มันออกมา เห็นไหมครับใกล้แล้ว เห็นหรือยัง นี่ สรุปออกมาแล้วนะครับนี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้วมันจะย่องอยู่แถวแถวเดียวกันเนี่ยนะฮะ อยู่ใกล้ๆกันนี้เนี่ย นะ นี่ครับแล้วก็เขี่ยขึ้นมา นี่ครับ ดูสิเส้นไหน นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเท่านี้ ครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะอันนี้ขดรันนะครับมันขาด นะครับเราก็มาต่อข้างหลังนี้เลย ง่ายเลยนะ ครับต่ออย่างนี้ นี่ครับเมื่อกี้ขูดอยู่คนนี้ต่อสบายเลย นี่ครับ นี่ แต่วัดดูนะครับว่าขดรันวัดขึ้นหรือยังนะครับเมื่อกี้นี้นะครับมันวัดขดรันไม่ขึ้นเพราะว่า มันขาดตรงนี้แหละนะฮะ ขาดอยู่ในซอกเลยนะฮะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอาเชือกไปมัด ลูกค้าเอา cable tie ไปรัดนะฮะรัด คือผมนับเยอะผมเน้นอยู่ตลอดนะว่าให้รัดที่ตำแหน่งเดิมให้รัดที่ตำแหน่งเดิมนะครับเพราะว่าบางทีลวดมันตกท้องช้างเนี่ยเราไม่เห็นนะครับแล้วเราไปรัดปุ๊บมันดึงขาดเลยครับ ครับ นะครับวัดขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้วัดไม่ขึ้นเลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราก็เตรียมเข้าหัวนะฮะนี่ เรียบร้อยเรามัด อันนี้เข้าข้างนี้เรียบร้อยก่อน นะครับตรงนี้สอนให้แค่เข้าใจนะครับว่า สายที่มันเข้าสวิตช์นะเบอร์1 2 3นี่นะฮะโดยธรรมชาติมันจะเรียงกันแบบนี้แหละ1 2 3นี่นะครับ มันจะต้องมีอย่างละคู่นะครับมันเป็นคู่ถ้ามันหายไปข้างหนึ่งนะครับ ส่วนมากแล้วมันหายมันก็จะเหลือเป็นเกลียวแบบนี้ไว้ให้เราเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะให้เราเห็นนะครับแต่โคนมันอ่ะบางทีมันหลุดไปข้างหนึ่งหายไปเนี่ย ครับให้ไปหานะครับ อีก3คู่ขดสายเข้า C เส้นเดียวนะด้านในมาจากด้านในมาจากขดลวดด้านในนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับสายที่ไปเข้าไฟกับสีก็คือมาจากขดรันคือขดด้านนอกนะฮะ นะฮะ เทอร์โมฟิลก็แปะอยู่อย่างนี้ฮะ เห็นไหมแปะข้างๆก็ได้ข้างก็ได้แล้วแต่เราจะแปะอะไรก็เรื่องของเรา แล้วก็รัด นี่นะครับ นี่รัดไว้งี้นะครับ ให้ thermofuse มันเป็นเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิจากทองแดงมาเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็เข้าสายเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ครับ ว่าเอ้ยมันหมุนหรือเปล่าหลอกโม้เปล่านะฮะเดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ นะครับ เรียบร้อย แรงปกตินะครับ คลิปนี้ก็คงได้บทเรียนสำคัญนะครับ ว่าเวลารัดสายไฟเนี่ยนะครับเวลารัดคอยไม่ว่าจะเป็นรัดฟิวเข้าไปใหม่หรือว่านะครับ หรือว่าเราจะมัดหัวสายใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ดูตำแหน่งที่เราจะรัด ทองแดงให้ดีนะครับ อย่าไปรัดเอาทองแดงที่ มันตกท้องช้างอยู่นะครับ รวบขึ้นมาขาดนะครับ ต่อยากมากเลยนะครับ ถ้าโชคไม่ดีนะฮะเราหาเส้นขาดไม่เจอ ก็จนปัญญานะครับ แต่อันนี้โชคดีที่เราเห็นเส้นขาด แม้มันจะกุดนะฮะแม้มันจะเหลือหัวให้เราเห็นแค่นิดเดียว แต่เราก็สามารถที่จะ ทำให้มัน กลับมามีชีวิตใหม่ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ทำได้ทุกคนวิธีที่ดีที่สุดคือ ระวังอย่ารัดให้มันขาดแบบนี้ก็แล้วกัน